ติดตามเรื่องนี้ไม่ได้เสียหลาย นะติดตามเรื่องราวของละคร เรื่องนี้นะพล็อตละครเรื่องนี้นะไม่เสียหลายเพราะว่าเราทำให้เห็น เล่ห์เหลี่ยมเพทุบาย เป็นแบบไหนยังไง เล่ห์เหลี่ยมนี่มัน มีลูกเล่นลูกชนว่าใครยังไงทำอะไรยังไงแบบไหนมันมองเห็น เริ่มเด่นตัวละครเริ่มเด่นออกมาเริ่มชัด ว่า เขาให้ตัวละครเนี้ยแสดงเป็นบทอะไรยังไงมันชัดเจนอยู่แล้ว FC แต่ละตัวละครมันชัดเจนแล้ว กระจ่างหมดแล้วล่ะแอดว่าเนี่ย FC มองเหมือนมองละครเนี่ยมองเห็นตัวละครแล้วว่ากระจ่างชัดเจน เรามองมันแต่แรกๆแล้ว ยิ่งอยู่ยิ่งชัดอ่ะ พูดแค่นี้นะยิ่งอยู่ยิ่งชัดยิ่งชัดขึ้นทุกวันทุกวันโอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ใช่ไหม เข้าใจใช่ไหม <laughs> มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อวตารนะครับสวัสดีครับผม น้ำหลังบ้านเป็นไงแน่ นอกเรื่องหน่อยเหรอก็เพียบเลยน้ำหลังบ้านได้ยินเสียงน้ำตกไหลแรงเลยล่ะ มันตกทั้งวันทั้งคืนไงมันก็เลยไหลแรงแอดไม่ได้ออกไปมันเฉอะแฉะ แค่ทำกับข้าวกินเนี่ยโอ้โหยังลำบากเลย FC ลำบาก ทำอาหารให้แมวก็ลำบาก FC ให้ลำบากมากเปียกไป กาญจนาคุณต้นหยงนะครับ ทักทายนะครับ FC นะ ใช่อยู่ที่ญาติด้วย คือพูดนี้ง่ายๆนะ FC นะ เขาถูกซื้อตัวหมดแล้ว เราก็ต้องคุยกันนะ เขาถูกซื้อตัวไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าใครล่ะในละครเรื่องนี้มันถูกซื้อตัวกันไปหมดแล้ว คือเอาเงินฟาดไปหมดแล้วนะครับ FC นะ เพราะฉะนั้นการดำเนินเรื่องนี้มันก็ต้องเป็นไปตามอย่างที่เขาให้ดำเนินเรื่องไปให้เป็นตัวแสดงตัวละครนั้นนั้นเขาก็ต้องแสดงตัวละครนั้นๆไป อันนี้มันชัดเจน คุณอนงนะครับสวัสดีครับผม ตอนนี้แกไม่มีโอกาสได้แฉแล้วคุณอนงแกยังไม่ได้แฉหรอกยังไม่มีโอกาส <laughs> แต่ถามว่าในใจแกรู้ไหมมันแน่นอนอยู่แล้ว FC แอดรู้ แอดรู้ แอดรู้ว่าแกรู้ดีที่สุด มันก็ไม่ได้ไม่ต่างกัน มากมายเท่าไหร่หรอกแล้วยิ่งอยู่นานๆเรายิ่งรู้ รู้ทุกอย่างอะนะแต่ว่าพูดง่ายๆว่า แค่รู้เฉยๆไงถามว่ามันทำอะไรได้ไหมมันก็ไม่ได้เท่าไหร่หรอกคำพูดอย่างเดียวมันไม่เพียงพอ แต่ตอนนี้มันเริ่มเห็นเป็นรูปธรรมไง FC เห็นเป็นรูปธรรมแล้วรูปธรรมยังไงก็เห็นที่มาที่ไปของเรื่องราวเห็นที่มาที่ไปของ สายธารนั้นอ่ะถูกไหมอ่ะ เส้นทางอ่ะเส้นทางของสายธารเรามองเห็นแล้วว่ามันเข้าหาใครบ้างถูกไหม มันได้ประโยชน์ นะ ผันน้ำมาให้เขาผันน้ำมาให้ใครบ้างเราเห็นหมดแล้วเราเจอเราเห็นหมดแล้วผันน้ำอันนี้เข้าหาคนนี้เข้าหาคนนั้นคนนั้นได้น้ำเข้านาแล้วได้ประโยชน์แล้ว ได้ขยายกิจการแล้วเห็นไหมเขาก็ขยายกิจการ แต่คราวนี้การขยายกิจการของเขานี่มันผิดไง <laughs> มันผิดกฎหมายครับ FC ตอนนี้เขาก็จะตีกลับแล้วคราวนี้นะ FC นะ เข้าใจคำพูดของแอดนะ ใช่ โอ้ยถ้าคนถูกหวยนะ FC คนถูกหวยนะ มันดังไปแล้ว <laughs> นะ คนถูกหวยมันดังไปแล้ว เราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับ FC คนที่นี่เขาไม่มีหรอกเขาไม่มีฟุกหรอก คำว่าฟุกมันไม่มีแน่นอน ฟุกแบบว่าทำนาวันนี้โอ้ยผลกำไรดีนะโอ้ไม่พอใช้หนี้หรอกไอ้พูดได้เลย ไม่พอใช้หนี้ ฟุกได้ยังไงก็ไม่พอใช้หนี้อยู่ดีหนี้เยอะแยะ มีแพะเยอะใช่ไหมคุณอนงใช่ครับผมแถวนี้มีแพะเยอะ เขาเลี้ยงแพะกันมาเป็นนะก็มีแพะบ้างแหละมีนะ ใช่ชาวบ้านเขามันก็มีบางคนเขาก็มีเงินมีทองบ้างนู่นนี่นั่นน่ะ คืออย่าลืมว่าเศรษฐกิจอะ ตอนนั้นนะ ใช่เศรษฐกิจตอนนั้นน่ะแอดพูดได้เลยว่า เงินสะพัดที่นี่มากที่สุดแอดพูดได้อย่างเงี้ย มันเป็นหลายๆล้านเอาพูดกันตรงๆนะ เป็นหลายๆล้านเพราะอะไรเงินสะพัดที่นี่มาก ทำไมถึงพูดอย่างนั้น ทำไมถึงพูดอย่างนั้นก็เพราะว่า ขนาดวันๆหนึ่งเนี่ยแอดเห็นของเนี่ยเข้า มาหา YouTube แต่ละช่องเนี่ยมันมีของเข้ามาทุกวัน อันนี้ก็ต่างหากอันนี้ก็ส่วนหนึ่งแล้วที่ไหลใต้น้ำนี่อีกต่างหากนะครับ FC ที่ระบุชัดเจนไม่ได้ซึ่งไม่ได้เห็นตัวตน ของสายธารนั้น มันก็มีอีกนะครับ อันนี้ไหลอยู่ข้างบนก็คือเป็นสิ่งของนะครับไหลอยู่ข้างบนเนี่ยเป็นสิ่งของ <coughs> อันนี้เราเห็นอยู่แล้วนะมันก็เยอะอยู่แล้วอันนั้นเยอะอยู่แล้วแต่ว่าไอ้ไหลใต้น้ำนี่โอ้โหเพียบเลย ไหลใต้ดินเนี่ย นะไหลใต้ดินนี่อันนี้เราไม่สามารถจะชี้ชัดว่า มากน้อยแค่ไหนแต่มันเยอะแน่นอน ไอ้กล้าพูดเลยเยอะมากงานนี้เยอะมาก เอาจริงๆ ใช่ครับผม ก็นั่นแหละ ช่องใหม่นะครับเกิดอะไรขึ้นที่กกกล้วยล่ะ <laughs> มันเกิดขึ้นเลยตอนนี้ก็ขนของหนีกันแล้วนะ FC นะขนของหนีกันแล้ว ซึ่งแอดก็ผ่านไปผ่านมาแอดก็เห็นอยู่นะครับ เห็นแอดก็สังเกตแล้วว่า เขาลื้อทำไมวะ ลื้อทำไม ขนทำไม ซึ่ง <coughs> อ่ะภาพเนี่ย มันภาพเนี่ย FC นะแอดพูดได้เลยว่าเขามีการเก็บไว้เรียบร้อยแล้ว <coughs> คุณจะขนไปเนี่ย ขนไปให้มันผิดสังเกตทำไม ก็ทิ้งไว้อย่างนั้นแหละ ยังไงยังไงเขาก็ดูแต่ภาพแรกอยู่แล้ว <coughs> เนี่ยมันก็รู้กันเลยว่า ถามชาวบ้านเขาปุ๊บเขาก็บอกได้เลย ว่าตรงนั้นคือที่ไหนยังไงของใครยังไงเขาก็บอกได้อยู่แล้ว ไม่สามารถจะปกปิดได้แน่นอน กล้าพูดได้เลยนะ ขอให้มันรับกรรมใช่ไหมนายใช่นะครับ สงสัย แต่แรกแล้วใช่ไหม มันเป็นอย่างนั้น มันเป็นอย่างที่เราสงสัยเลยนะเราสงสัยยังไงมันก็เป็นไปอย่างนั้นเลยเอาจริงๆสงสัยว่าเป็นแบบนี้มันก็เป็นอย่างนั้นแหละ <laughs> เป็นอย่างที่เราสงสัยนั่นแหละนะ <laughs> เหมือนเปียบเลย เป็นอย่างนั้นเลย ไม่รู้จะพูดยังไงสงสัยยังไงก็เป็นอย่างนั้นแหละ ใช่โดนที่มันไม่โดนยังไงก็มันผิดเนาะ ถ้ามันผิดมันก็ต้องโดนคุณจะบิดเบือนคุณจะเปลี่ยนแปลงมันได้ไหมไม่ได้นะครับ ฝนตกหนักครับตกทั้งคืนเลยนะตกยันช่วงบ่ายเลยถึงช่วงบ่ายเนี่ยมันเพิ่งหยุดไปนี่แหละ FC เพิ่งได้กินข้าวช่วงเย็นๆเนี่ย ใช่สนุกแต่ละตัวเนี่ยได้รับกรรม ทั่วหน้า ติดตามชมใช่ไหมติดตามชมได้เลยนะครับ FC ได้แน่นอนนะครับงานนี้นี่ รับรองได้ ใช่เงินทองมันหาง่ายตอนนั้นน่ะ เงินทองหาง่ายมาก เงินทองไหลมาเทมามาทุกทิศทุกทางอ่ะ <laughs> เหนือออก กลางใต้มาหมดนะครับ มาหมดเลยนะมาทุกทิศทุกทางอ่ะ แล้วตอนนี้เราก็เห็น สิ่งที่ผลกระทบที่เขารับไปเนี่ยนะครับ ใครที่รับแบบบริสุทธิ์ใจนะครับแบบไม่มีอะไรมันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นนะรับแล้วก็ผ่านไป แต่ใครที่รับแล้วมันไม่มีความบริสุทธิ์ใจแล้วรับแบบมา แบบผิดๆรับแบบมาผิดๆแล้วไม่ใช่เป็นจำนวนน้อยด้วยนะเป็นจำนวนเยอะเนี่ย มาแบบผิดๆแล้วก็ทำในสิ่งที่ผิดๆด้วยอันเนี้ยกรรมมันจะตาม เอาคืนเลยนะครับเอาคืนแน่ๆ แล้วก็จะไม่ได้อะไรเลย <laughs> ผลสุดท้ายก็ กรรมอากาศครับ FC เผลอๆจะโดนไปด้วยดิเพิ่มเติมไปอีกต่างหากกรรมอากาศ เหมือนนอนหลับฝันไป ว่าได้อย่างงุ้นไปสร้างตรงนั้นสร้างตรงนี้ได้ตรงนั้นตรงนี้สุดท้ายแล้วก็กรรมอากาศไม่ได้อะไรกลับคืนมาเลย <laughs> ได้อย่างเดียวคือประวัตินะได้ประวัติมา โอ้แย่เลยนะ FC นะ ใช่รอดูผลกรรม ถูกต้องคุณเสมือนนะครับ ที่ป่าสงวนจะไม่โดน ใช่ครับผมสคยังโดนใช่ไหมใช่สคนี่จริงๆมันต้องชนะนะ <laughs> เขายังทำให้โดนได้เลย FC นับภาษาอะไรอันนี้ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่ง ใช่เงินสะพัดอยู่แล้วนะครับช่วงแรกๆเนี่ยโอ้โหเงินสะพัดเห็นกันชัดเจนอะ แต่ละวันเนี่ย เงินไหลเข้ามาเนี่ยไม่รู้เท่าไหร่ไม่นะไม่รู้ไหลเป็นสิ่งของก็มีนะครับ ไหลเป็นสายน้ำนะครับไหลใต้ดินก็มีนะเยอะแยะไม่หมดเลย FC ไหลอย่างนั้นเลย เยอะแยะมากมายเราก็เห็นกันอยู่ นะ เห็นกันอยู่เพราะ เราก็อยู่ในเหตุการณ์อยู่แล้วทุกคนก็ดูอยู่ทุกวันด้วย ได้ติดตามได้ดูอยู่แล้วก็เห็นอยู่แล้วนะครับว่านี่ไง ผลของมันเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบนี้แบบนี้แล้วมันก็ไปแบบวูบเหมือนไม้เหมือนน้ำป่าเลย FC มันไปแบบน้ำป่าเลยวูบหายไปหมดเลยอ่ะ มาปุ๊บก็หายไปเลยอ่ะ ทุกอย่างใช่ไหม ใช่ครับผมนะครับ คือถ้าใครในทำในสิ่งที่ถูกต้องมันไม่ได้มีปัญหาใน FC นะทำในสิ่งที่ถูกเนี่ยไม่ได้มีอะไร แต่คนที่มันทำแล้วมันไม่ได้ถูกไงมันมองเห็นไง ถูกไหมมองเห็นพฤติกรรมมองเห็นการกระทำมองเห็นในคำพูดนู่นนี่นั่นมันชัดเจนไปหมดอะนะใครมองเข้าไปก็ออกเหมือนเราดูละครเนี่ย ถูกไหมล่ะ ในละครเรื่องนั้นน่ะในตัวละครเนี่ยเขาอาจจะมองกันไม่ออกหรอกแต่คนดูเขามองออก <laughs> ว่าตัวละครนั้นเป็นตัวดีหรือตัวร้ายมันมองออกโดยภาพ ด้วยการพฤติกรรมของตัวละครนั้นๆมันมองชัดเจน ใช่ไหม เรามองเห็นไงว่าตัวละครนั้นเขาเล่นในบทอะไรอยู่ แต่คนในเนื้อเรื่องน่ะมันมองไม่อาจจะมองไม่ออกก็ได้แต่แอดว่าเขาก็มองออกแล้วแหละ มองออกแล้วแหละ มันเห็นชัดเจนแต่ยิ่งคนดูนี่ยิ่งมองเห็นชัดมากกว่าเพราะก็ดูระยะไกลไง <laughs> ดูแล้วเปรียบเทียบด้วยดูแล้วคำนวณด้วยดูแล้ววินิจวิเคราะห์ด้วยว่าใช่ไหมจริงหรือเปล่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ไหมมันก็สุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้นจริง ที่ FC สงสัย FC สงสัยไม่ผิดอ่ะ ความสงสัยเนี่ย มันชัดเจนอยู่แล้วตอนนี้มันเริ่มเห็นเป็นรูปธรรมแล้วล่ะ คุณสงสัยใคร คนนั้นก็จะได้รับผลกระทบ โดยทันที คนเรามันต้องมีมูลเหตุถูกไหมล่ะมีการที่จะสงสัยอะไรยังไงเนี่ยคุณก็ต้องมีเหตุผลมีสาเหตุถูกไหม มีสิ่งที่มาที่ไปของสาเหตุนั้นๆ เพราะฉะนั้น พอไปได้สักพักเนี่ย พอผลกระทบมันกลับมาหาเขาเนี่ยเรามองเห็นชัดเจนแล้วว่าที่เราสงสัยเนี่ยมันใช่เลย ไม่ได้ผิดตรงไหนเลย ดูตั้งแต่วันที่11เลยใช่ไหมโอ้นั่นแหละยิ่งดูนานขนาดนั้นน่ะยิ่งลึก <laughs> เรายิ่งดูตอนนั้นเรายิ่งลึกแล้วถ้าเราจบ ถ้าเราจำบทความของแต่ละคนแต่ละคนที่พูด ออกสื่อเนี่ยเราจะจำตรงนั้นได้ดีที่สุด FC แล้วเราจะเอามาคำนวณณตรงนั้นเอามาคำนวณจนปัจจุบันนี้เราเริ่มมองเห็นเลยว่าใครคือใครใครทำหน้าที่อะไรตรงไหนยังไงมองเห็นแน่นอน เอาจริงๆมองเห็นเลย ว่าคุณ เป็นยังไงแบบไหน บ่งบอกถึงกระทั่ง อุปนิสัยใจคอกันทีเดียวมันชัดเจนมากเรื่องนี้ มันเป็นละครเรื่องหนึ่งที่เราต้องติดตามอย่างใกล้ชิดมาก เพราะว่ามันบ่งบอกถึง ตัวละครนั้นๆแล้วก็บ่งบอกถึง คนในลักษณะนี้ คนทำแบบนี้ มันน่าคบหรือไม่ อุปนิสัยใจคอยังไง ถ้าเราไปเจอโดยชีวิตจริงของเราเนี่ย เราควรจะออกห่างจริงหรือไม่ ไม่ข้องเกี่ยวกับเขา ใช่หรือเปล่า อย่างเงี้ย <coughs> เพราะฉะนั้นมันมีเหตุและผลของมันทั้งนั้นนะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คติสอนใจจริง ๆ นะ ว่าจะคบกับใครได้ไม่ได้ แล้วคนไหนที่มันคบได้ไม่ได้ มันมองเห็นในเนื้อเรื่องนี้หมดเลย มองเห็นชัดเจนเลย